ระหว่างไป ไปไหนครับ
ไปคลองมะเดื่อ คลองมะเดื่อ
ทางเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ รถไปเยอะมากเลย
ไปเจอกันที่คลองหนึ่งครับ
บรรยากาศเช้าๆครับแม่ครัวก็กำลังทำงานกับข้าวกัน งานวุ่นวายครับ อยู่กับการกินครับ โอ้โห เด็กกางเกงแดงนี่ไม่ ไม่หนาวเลยครับ ทั้งวัน ทั้งคืน อ้าว ทำไรครับ
ล้างหน่อไม้ส้มค่ะ
หน่อไม้ส้ม
อ๋อหน่อไม้ดอง
<laughs> ไม่เป็นไรครับ หลับยังดูดบุหรี่ได้นะครับ <laughs> โอ้ หลับยังดูดบุหรี่ได้นะ
น้องนายฟังเพลงอะไรครับ
โอ้กำลังนั่งฟินมากเลยอ่ะโอ้โห เมื่อกี้หลับเนี่ย เอ้าถ่ายคลิปเหรอ อามอย่าเข้ามาใกล้นะ เฮ้ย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  เฮ้ยเอาดังได้เว้ย อ่า เอากันน้ำครับอันเนี้ย ชื่อว่าทริบิตนะครับทริบิตสตอมบ็อก
กันน้ำเลย
กันน้ำได้เนี่ยลูกกำดูดิ มันยังดังอยู่เลย
ไว้ในน้ำไหมล่ะ
เฮ้ย ไหนไหนดูดิ ลองไว้ในน้ำดูสิ หาพี่วิลลี่มาดูสิ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเสียงมาแล้ว อ่านี่ อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไปเที่ยวใช่ไหมเที่ยวน้ำตกเออ
แล้วก็เที่ยวที่น้ำน้ำเลยอ่ะ
เที่ยวที่น้ำแล้วก็จะฟินฟินหน่อย
แล้วไม่ต้องกลัวตกน้ำ
เสียงก็ใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวจะให้พี่โอ๊คส่งน้ำแดงมาให้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก็บอันนี้อ่ะอยากเก็บอันนี้
Very good <laughs> ว้า
เฟลเฟลเอาไหม
แมว
เออครับ
<laughs>
มันเก่งจะหลุดแล้ว
ทาอะไรครับเนี่ย เต็มหน้าเลย
กันแดดกันแดดเผื่อโฆษณาเข้า วิชรินนะคะ
อ้าวผิดผิดทาง
นี่พี่
โอ้ทันใจเลยครับ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เมื่อวานนะครับมาแล้วก็นอนเต็นท์นะครับ ตอนตอนแรกๆนี่ร้อนมากเลยนะครับ แล้วก็ ตอน ตอนจะตื่นรู้สึกว่าเย็นมากเลยมันหนาวมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันหนาวตอนไหน นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บเต็นท์แล้วนะครับ นี่เราอยู่บ้านสองหลังนี้ นะครับ ตรงนี้คือคลองสามนะครับ ชื่อน่าจะชื่อว่าบ้านสวนคลองมะเดื่อนะครับ มาสองคัน นี่คันหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่คลองมะเดื่อคลองสามนะครับ นี่นะบรรยากาศโอเคเลยครับ แล้วก็ ในน้ำนี่นะครับ มีแบบสัตว์หลายชนิดมากเลยนะครับ แมงมุมนะครับ ปูครับ ปลา แล้วก็ ตรงนี้นะเป็นที่แบบอุดมสมบูรณ์มาก น้ำแบบ ใสโอเคยอดเยี่ยมเลย นะครับ มันจะมีตรงส่วนลึกกับไม่ลึกนะครับ ตรงนี้คือไม่ลึกนะครับ แต่ ถ้าอยากรู้ว่าตรงไหนลึกนะครับ นี่ตามมาดูตรงนี้ครับ เห็นเห็นตรงตรงที่เขาโหนไหมครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นคือน้ำลึก อืม
อืม
ครับ ส่วนตรงนี้เป็นทางเดินนะครับ สามารถเดินไปได้แต่ต้องระวังนิดนึง ตรงนี้ค่อนข้างลื่นนี่ดูบ้านนะ บ้านบ้านพักบ้านพักตรงนี้ นี่ครับ วิววิวข้างหลังจะเป็นภูเขานะครับ มีมีเงาะให้กินด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าไปเก็บกินของเขานะครับ ต้องรอมันร่วงลงมานะ ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับกำลังเก็บของอยู่ เอาเต็นท์ลงแล้ว เมื่อคืนนะครับ อันนี้หล่นทั้งคืนเลยนะครับ ลูกอะไรนี่แหละ ลูกกระท้อน นะครับ หล่นดังมากโดนหลังคาปิ้งเลย เนี่ยครับ หล่นเต็มเลยนะครับ ถ้าโดนหัวเนี่ยหัวน่าจะแตกเลย <chuckles>